เส้นทางแชมป์ที่ 18 ของ Boston Celtics ทีมโกง หลังจากที่ผิดหวังใน NBA Final ปี 2022 และ Playoff ปี 2023 ทางทีมเซลติกได้ทำการตัดสินใจเทรดมาคัส สมาร์ทผู้เล่นระดับเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีแลกกับทิงกิสพิงกิส มาคัส สมาร์ทอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี 2014 ถูกเทรดไปทีมพี่หมี และตอนนี้ก็ไปอยู่กับวิสาดแล้ว จากลุ้นแชมป์กลายเป็นลุ้นว่าจะ retire เมื่อไหร่เลย เซลติกมีตัวหลักที่อยู่ในช่วงขาขึ้นกันหมดแถมมีตัวเล่นเกมรับเก่งๆ อย่างจูหลวงพี่และลุง 45 ทำให้เซลติกกลายเป็นทีมที่โคตรโกงมีผลงานชนะ 64 แพ้ไปแค่ 18 เกมเท่านั้นทำให้ทีมจบเป็นที่ 1 ของฝั่งตะวันออกแถมยังเป็นที่ 1 ของลีกพร้อมกับ win rate 78%เด็ก 19 คว้ารางวัล All NBA First Team หลวงพี่กับจูคว้ารางวัล All Defensive Second Team เข้าเพย์ออฟรอบแรกเซลติกต้องมาเจอคู่ปรับเก่าอย่างไมอามี่ฮีททุกคนก็รู้ว่าเพย์ออฟจิมมี่มันโหดแค่ไหนแต่โชคร้ายดันมาเจ็บซะงั้นเซลติกเลยโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงตบฮีทที่ขาดบัตเลอร์ไป 4-1 เกม เข้ารอบ 2 เซลติกต้องมาเจอกับแคบหมูที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น แคบหมูต้องมาเจอกับอาการบาดเจ็บของมิเชลในเกม 3 ซีรีส์นี้เซลติกเลยกวาดไป 4-1 เกมนิ่มๆ เข้ารอบชิงสายฝั่งตะวันออกควรจะต้องเจอกับบัคที่มีหลังเพชรหลังพลอยแต่กลับไปเจอกับเพเซอร์เฉย เพเซอร์ที่นำโดยแฮร์ริเบอร์ตูนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเซลติกสักนิดโดนยำเละทั้งในและนอกบ้านตัวเองกวาดเรียบ 4-0 เกม เจเลนบราวน์เบอร์หนึ่งของทีมในขณะนั้นก็คว้ารางวัล MVP ชิงสายฝั่งตะวันออก เข้านัดชิงแชมป์ทิงกิสพิงกิสเพิ่งจะกลับมาได้จากอาการบาดเจ็บได้ลงมาเกมแรกกดไปถึง 20 แต้มพร้อมกับชัยชนะเหนือทีมเก่าอย่างดัลลัสแมฟเวริกซีรีส์นี้แมฟสู้ได้อย่างเต็มที่จริงๆ ถึงแม้ว่าลูก้าจะเจ็บไปเล่นไปก็เถอะเซลติกขึ้นนำไปก่อน 3-0 เกม แต่ในเกมที่ 4 แมฟมันไม่ยอมจริงๆ ชนะไปกว่า 38 แต้ม แต่ในเกมที่ 5 เซลติกมาแบบจริงจังพร้อมปิด job ได้ทั้งเด็ก 19 และบราวน์ยำแมฟสเละสุดท้ายเซลติกปิดซีรีส์นี้ไป 4-1 เกมพร้อมคว้าแชมป์สมัยที่ 18 ของทีม เซลติกปีนี้ก็ลุ้นแชมป์ได้อีกปีตามเถอะครับ เสื้อเซลติกของ Elev8.slam เสื้อเซลติกที่รวมผู้เล่นหลักไว้ในตัวเดียวพร้อมกับโทนสีเขียวสีหลักของทีม คอลเลกชันนี้มีทั้งสีดำและสีขาวโคตรเท่หรือจะเป็นเสื้อเด็ก 19 หล่อๆ คนเดียวก็มี ไปตามกันได้แล้วที่ Elev8.slam ใน description เลยนะคะ เจเลนบราวน์ปีนี้คว้ารางวัล Final MVP ด้วยผลงานระดับ 21 แต้ม 5 rebound 5 แอสซิสต์ส่วนเททัมก็